ขอบคุณ เอ็ม ซี เสียงใสเสียงหล่อนะคะที่ส่งพลังได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ขอสวัสดีอภิมหาเศรษฐีทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามคนหนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านคนนะคะทุกท่าน ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีดังใจทุกท่านค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณพี่เปียกเสียงหล่อเป็นเสียงที่เป็นเสียงที่พระเอกที่สุดที่เล่าข่าวได้ ฟังแล้วเข้าใจ กระชับขอบคุณมากค่ะวันนี้ขอบคุณที่ได้มีโอกาสได้มาแบ่งปัน ก่อนอื่นก็ขอเข้าสู่โหมดของคำว่า Why Enjoy และขอเป็นขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ปกติแล้วโดยทั่วไปก็จะรู้จักแอลในนามชื่อว่าแอลศรีราชาค่ะ แล้วก็หน้าโปรไฟล์วันนี้ท่านธีรวัฒน์ได้แนะนำในชื่อของธัญรัตน์มานโพล ซึ่งนั่นคือเป็นชื่อที่แอลเริ่มเข้าในธุรกิจ Oxcash ค่ะ ส่วนปัจจุบันแอลมีแอลก็ได้กลับไปสู่ที่เดิมของแอลคือถิ่นกำเนิดของแอลก็คือชื่อที่พ่อแม่ให้มาค่ะก็คือสมใจมานะโพลค่ะ แล้วแอลขอแนะนำตัวเองว่าแอลคือลูกอีสานสาวสกล ลูก พระองค์แสน ดินแดนดินแดนหนองหานหลวงตำนานผาแดงนางไอ่ เพราะฉะนั้นแอลถือว่าคนอีสานเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะซึ่งแอลเท่าๆที่แอลรู้จักมาก็คืออีสานทุกคนเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่เอ่ออะไรก็ได้ยังไงก็ได้ที่สำคัญยอมรับว่าเป็นคนที่เชื่อคนง่าย นะคะนี่ก็คือเป็นคนอีสานจริงๆค่ะ ปัจจุบันแอลก็อยู่ในตำแหน่งของกรรมการผู้จัดการบริษัท ที อาร์ ซี เอส จำกัด ซึ่งบริษัทของแอล ก็เลือกที่จะทำงาน ในจุดของตรงไหนก็ได้ที่มีระบบตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีใครแข่ง ตรงไหนก็ได้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ การที่เราจะทำงานที่ยิ่งใหญ่ในประเทศมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ แอลก็มองหาธุรกิจว่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไร ปัจจุบันแอลก็เลยมองเข้าไปตรงจุดที่ว่าว่าอ๋อเรามีสิ่งหนึ่งที่เราต้องค้นคว้าแล้วมันก็ ต้องเจริญต่อไป แอลโชคดีแอลขอบคุณตัวเองที่แอลเลื่อนตัวเองจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง มุ่งสู่ฝันของตัวเอง ที่อยากจะมีความร่ำรวย โดยที่ว่าหนึ่งสมองสองมือเพราะพ่อแม่ไม่ได้ทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้เลย เพราะเราท่านถือว่าการศึกษาคือเป็นเป็นอะไรที่ท่านมอบให้แล้วเพราะฉะนั้นแอลโชคดีที่แอลเลือกที่จะมาอยู่ภาคตะวันออกซึ่งตะวันออกแอลรู้ที่เดียวคือชลบุรี และที่สำคัญชลบุรีแอลก็รู้ที่เดียวคืออ่าวอุดมศรีราชา บังเอิญว่าบ้านแอลอยู่ติดกับโรงกลั่นไทยออยล์ แอลก็มองว่าโอ้โหโรงกลั่นไทยออยล์นี่คือยิ่งใหญ่แล้วล่ะแอลก็เลยตัดสินใจมุ่งมั่นว่าโอเคที่ผ่านมาแอลก็อยู่ในส่วนของรับเหมา แต่มันเป็นของโรงงานแอลก็ยังมองว่าไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่มีระบบ แอลก็ถือว่าว่าโอเคโรงกลั่นมันต้อง X safe แล้วก็ระบบ safety ของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเป็น number one ของประเทศแอลยอมรับว่าไทยออยล์เป็นจุดเริ่มต้นและจุดกำเนิดที่ทำให้แอลได้รู้ว่าการทำงานมันจะต้องมีระบบ ระบบมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทุกที่ถ้าคุณมีระบบที่ชัดเจน บอกได้เลยว่า คุณจะอยู่ตรงไหนคุณจะทำอะไรแค่คุณไม่ท้อคุณไม่ถอยและคุณมุ่งมั่นที่คุณจะเดินไปข้างหน้าอย่างมีคุณภาพ ด้วยแอลเป็นคนที่ เป็นคนที่ชอบชอบวิสัยทัศน์ที่ใหม่ๆชอบอะไรที่ใหม่ๆชอบอะไรที่เราต้องเรียนรู้และศึกษา เพื่อเพิ่มอาหารสมองให้กับตัวเราเองเพิ่มหยักของสมองให้กับตัวเราเอง ดังนั้นปัจจุบันธุรกิจของแอลก็ยังดำเนินตามปกติ เพราะแอลถือว่าแอลได้วางระบบแอลได้เข้าสู่ระบบ แอลได้สู่เข้า ประชุมกับบอร์ดบริหารของระบบ และแอลก็ได้รู้จากบอร์ดบริหารมาว่า สิ่งหนึ่งที่ธุรกิจของเราจะเดินไปข้างหน้าโดยที่เราไม่มีคู่แข่ง เราต้องเป็น number one number one ก็คือแอลโชคดีที่ บอร์ดบริหารของแอลท่านมีวิสัยทัศน์ ท่านมีอะไรที่ก้าวล้ำ ท่านอยู่ในองค์กรของระดับประเทศ อยู่ในส่วนของ คณะรัฐบาลในทุกๆยุคทุกๆสมัย แต่ถือว่าแอลโชคดีแอลก็ต้องขอบคุณตัวเอง ที่ ไม่ปิดกั้นตัวเองในการที่จะเรียนรู้และที่สำคัญแอลเป็นผู้หญิง ปกติแล้วงานงานด้านรับเหมาส่วนมากแล้วก็จะเป็นผู้ชาย แต่แอลเป็นคนหนึ่งที่แอลยอมรับว่า แอลทำงานกับผู้ชายและแอลสบายใจที่สุด เพราะว่าผู้ชายจะเป็นคนที่ไม่เรื่องมาก ไม่จู้จี้ไม่จุกจิกอะไรทั้งนั้น แอลถึงแอลถึงเหมือนคนที่ว่าแอลเป็นคนที่ว่า ลุยๆ อะไรก็ได้ง่ายๆสบายรวยอะไรก็ได้ที่แอลไม่ต้องร้อนไม่ต้องไปตากแดดแอลนั่งในห้องแอร์สบายๆทุกอย่างแอลสั่งสั่งโดยการ โอเค you มีปัญหาอะไรคุณ you ก็ request เข้ามา report คุณ you ก็ส่งเมลเข้ามามีปัญหาอะไรเราก็ตอบโต้กันทางเมลซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ว่าแอลมองว่าว่านั่นคือสิ่งที่แอลใฝ่ฝันที่แอลอยากทำงานอะไรก็ได้ที่แอลไม่ต้องไปออกนั่งตากแดดร้อนเพราะแอลรู้ว่าแอลเป็นคนขี้ร้อนอยู่บ้านสบายๆ ทุกคนอยากคุยแอลคุยได้ค่ะโทรศัพท์แอลไม่รับ ลูกน้อง มีรายงาน ผ่านระบบทั้งหมดเพราะฉะนั้นแอลถือว่าแอลโชคดีโชคดีที่บอร์ดบริหารตัดสินใจ เข้าร่วม ปรึกษากับทางปตท.เพราะถือว่าบริษัทแม่ของเราเป็น dealer อันดับหนึ่งของปตท.แล้วทางปตท.ก็ได้ให้ทางบริษัทเราอ่ะจัดระบบในการจัดจ่ายน้ำมัน ที่จะโหลดจากเรือเป็นน้ำมันดิบ เข้ามาในโรงกลั่นในในถังที่สต็อกโดยใช้ระบบ automation คือของเราเราเราล้ำกว่านั้นโดยการที่เรารวบรวม ความ ความที่ว้าวล้ำแล้วก็มีโปรแกรมเมอร์มีระบบที่ดีซึ่งเราก็ได้ติดต่อกับทางเยอรมันซื้อระบบนี้เข้ามาและเป็นเจ้าเดียวของประเทศไทย และมีสัญญาที่ชัดเจน และที่สำคัญ เราเราซื้อระบบ automation จากเขามา แล้วแอลโชคดีโชคดีตรงที่ว่าบอร์ดบริหารและกรรมการกรรมการสูงสุด ท่าน ก็ มาจากโรงกลั่นเอสโซโดยตรง ท่านก็มองรู้ว่าว่าปัญหาของการกลั่นน้ำมันเนี่ยและการโหลดน้ำมันเนี่ยความชัดเจนความแม่นยำเนี่ยระบบ automation เนี่ยมันจะต้องใช้หล่อเลี้ยงโดยไฟฟ้า ดังนั้นถ้าวันไหนที่มีการ shutdown ไฟ ระบบตรงนั้นก็จะใช้งานไม่ได้ ดังนั้น ท่านก็เลยเสริมจากหลักตัวหลักที่เราซื้อเข้ามาจากเยอรมันโดยที่ว่า ของเราเราใช้สอง step ก็คือหนึ่งใช้ manual manual ก็คือการใช้มือของเราเนี่ยกด start stop ในการที่จ่ายน้ำมันแล้วก็แม่นยำไม่ต่างแม่นยำมากพอๆกันกับ automation เพราะการโหลดน้ำมันแต่ละครั้งจากเรือที่นำเข้าน้ำมันดิบลงมาสู่ถังมันเป็นหมื่นหมื่นล้าน เราเราจะเอาระบบตรงไหนที่ชัดเจน ปัจจุบันนี้การโหลดน้ำมันของเข้าลงเข้าในโรงกลั่นไทยออยล์ เขาจะต้องมีเขาเรียกเท้งอะไออะไรนะที่เป็นแพเท้งอะค่ะอยู่กลางทะเลแล้วของของแอลก็จะต้องเอาระบบเข้าไปติดตั้งที่กลางทะเลโดยใช้โซลาร์เซลล์ในการในการแจกจ่ายระบบ เพื่อที่จะควบคุมในการ ในระบบ automation ของเรา ที่จะโหลดน้ำมันผ่านใต้ท้องทะเลเป็นท่อเข้ามาเพราะ เรือน้ำมันดิบเนี่ยจะเข้ามาสู่ในเขตพื้นที่ของอ่าวไทยแล้วก็อยู่ใกล้ พื้นที่ของประชาชนเนี่ย มันจะมีกฎหมายบังคับอยู่ดังนั้นไทยออยล์เขาก็เลยจำเป็นต้องใช้ท่อน้ำมัน ผ่านใต้ทะเลลงไปเพื่อไปรองรับ น้ำมันที่กลางทะเล ออกไปเลยเกาะสีชังไปอีกนะคะ ซึ่งโดยตัวนี้แอลก็ได้ไปติดตั้งระบบ ตัวนี้อยู่ที่กลางทะเล แล้วดังนั้นแอลถึงมองว่าปัจจุบันนี้ ระบบของแอลเนี่ย มันเป็นอะไรที่ตายตัวเพราะว่าถ้าเราติดตั้งต่อไปตัวต่อยอดของเราและงานเราไม่หายก็คือเราจะมีชุด maintenance มีโปรแกรมเมอร์มีอะไรหลายๆอย่างที่ปลีกย่อยลงไป เพราะว่าการทำงานในในเรื่องของโรงกลั่นน้ำมัน ทุกอย่างคือระบบ safety แอลโชคดีแอลโชคดีตรงไหนรู้ไหมคะแอลโชคดีตรงที่ว่าแอลมีโอกาสได้อยู่ติดกับไทยออยล์แอลมีโอกาสที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ของไทยออยล์ระเบิดแอลรู้ว่าการหนีตายอ่าอ่าโรงกลั่นจะระเบิดน่ะคืออะไร แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะที่มีเหตุการณ์นั้น ทำให้แอลได้รู้ว่าว่าอ๋อโรงกลั่นเป็นอย่างนี้นี่เอง หลังจากนั้นแอลก็ได้โปรเจกต์ อ่าขุด trench วางระบบ เช็คแก๊สเช็คน้ำมัน ทั้งไทยออยล์ค่ะ โปรเจกต์นั้น แอลถือว่าว่าเป็นจุดโปรเจกต์สตาร์ทอัพเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้แอลรู้ว่าอ๋อโรงกลั่นเป็นอย่างนี้นี่เอง ทั้งนี้ทั้งนั้นแอลบอกได้ตามตรงนะคะแอลไม่ได้เข้าไปอยู่หน้างานเลย แอลเพียงแค่ว่าใช้ระบบในการทำงาน ทุกอย่างที่แอลอยากรู้แอลก็แค่คลิกไปในคอม คลิกหาหัวหน้าทีมแต่ละทีม ว่าโอเคเคลียร์ปัญหามาซิมีอะไรมีอะไรทุกวันลูกน้องจะต้องส่ง report แอลไม่ต้องทำอะไรแค่แอลเปิดคอมอ่าน เสร็จแล้วโอเคแอลก็ทำความเข้าใจตรงนั้น มันก็เลยทำให้แอลรู้ซะว่า งานอะไรก็ตามถ้ามีระบบเข้ามาควบคุมการทำงานแอลรู้เลยว่างานนั้นรับรองคุณเจริญแล้วก็จะรวย ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่แอลตัดสินใจมาตรงนี้แอลก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ทัพแม่ทีม สายศรีราชา คุณกิ๊กคุณกิต ที่เป็นลมใต้ปีก ที่จะไม่ปล่อยกันเราจะจับมือกันเพื่อที่เราจะช่วยเหลือมนุษย์โลกทุกคนเราจะไม่บอกว่าจะช่วยเฉพาะในกรในขอในคอ เราใส่ไปเลยนะคะว่าเราจะต้องช่วยเหลือมนุษย์โลกทุกคน เพราะว่าธุรกิจ Oxcash ของเราคือธุรกิจระดับโลก เราจะเลือกไม่ได้ที่เราจะช่วยแค่คนในประเทศไทยมันเป็นการเห็นแก่ตัวค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่จะช่วยทั่วโลกเลยค่ะเพราะว่าต่อไปเนี้ยของเราคือมันเป็น ระดับโลกนะคะ แอลถือว่าแอลโชคดีแอลขอบคุณขอบคุณน้องกิ๊กขอบคุณคุณกิต ทั้งคู่ไม่ว่าแอลจะมีปัญหาอะไร ส่งไม้ไปปุ๊บคุณกิตไม่เคยปฏิเสธ ส่งไม้ไปปุ๊บคุณกิตได้ค่ะ ได้ค่ะ บางครั้งแอลเป็นลูกแอลยอมรับว่าแอลเป็นลูกคุณกิต เป็นลูกที่ติดตัวแต่แอลก็ลืมตัวไปที่มีการออกคำสั่งแม่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอลก็ต้องขอบคุณคุณกิตนะคะเมื่อวันที่สามที่แอลกำลังจะไปวัดหลวงลุง เหตุการณ์ระทึกใจที่แอลต้องหนีตายจาก กลางถนนออกมา ซึ่งวันนั้นอ่ะภารกิจสำคัญของแอลก็คือแอลต้องขึ้น Why I Join ตอนเจ็ดโมง อุบัติเหตุเกิดตอนหกโมงกว่าๆสิ่งเดียวที่แอลทำได้ก็คือแอลหลุดออกจากขอบถนนละ เหตุการณ์ที่จะไม่ต้องเจอเหตุการณ์ เหตุการณ์ของอุบัติเหตุซ้ำซ้อน แอล ออกจากขอบถนนได้เสร็จปุ๊บแอลรีบเลยคุณกิต คุณกิตจะไม่ตื่นเลยนะคะ คุณกิตรับ Why I Join แทนแอลแทนแอลเลยนะวันนี้แอลไม่สามารถเพราะว่าแอลอยู่ข้างถนนเสียงก็ดังมันไม่เหมาะกับการที่เราจะเอ่อ Why I Join ในขณะที่เราตื่นตื่นกลัวอยู่ในขณะนั้น เราก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณกิตนี่ คุณแอลจะให้พูดอะไรคะ เอ่อพูดอะไรก็ได้ที่คุณกิตอยากพูดพูดไปเลยแล้วเดี๋ยวที่เหลือแอลจะรับแอลจะรับใช้ในงวดต่อไป คุณกิตบอกค่ะหลังจากนั้นและแอลก็บอกคุณกิตออกคำสั่งด้วยนะคะแจ้งคุณสาวด้วยนะว่าเป็นคุณกิตแทนแอลก่อนแล้วก็บอกคุณสาวว่า ให้เอาแอลไปลงวันไหนก็ได้ นี่คือแอลถือว่าว่า เป็นผู้ให้ที่จริงๆแล้วคุณกิตเองก็ปัจจุบันเป็น เอ็ม ซี เสียงหวานซึ่งแอลก็มองว่าว่า คุณกิตเป็นแม่ที่ดี เป็นผู้นำที่ดีเป็นคนที่ดีมากๆในความรู้สึกของแอลไม่ว่า ทุกข์หรือสุข จะหัวเราะหรือร้องไห้ แอลบอกได้ตามตรงว่าผู้หญิงคนนี้ พิเศษมากค่ะเป็นคนที่ดีมากเป็นคนที่แอลมองว่าว่า เป็นคนที่แอลโชคดีแอลขอบคุณตัวเองที่แอลมีมีโอกาสได้มารู้จัก แอลประทับใจในพลังทีมของ ยู บี ที ทีม แล้วก็ประทับใจในความเป็น ทีมของศรีราชาทีมเหมือนกันค่ะ แล้วที่สำคัญแอลต้องขอบคุณ อีก หลายๆคน ขอบคุณคุณทิพย์ ขอบคุณพี่ติ๋ม ขอบคุณพี่อ้อม ขอบคุณคุณสาว ทุกๆคนที่แอลได้ได้พบได้เจอ แอลแอลประทับใจทุกๆคนเพราะแอลเห็นว่าทุกๆคนคือผู้ให้ ให้แบบไม่มีเงื่อนไข ให้แบบแอลมีความรู้สึกว่าเออมันเป็นธุรกิจที่ไหนที่มันเป็นระดับโลกแล้วมีผู้ให้ ที่ยอมสละทุกๆคนทุกๆคนเข้ามาทำธุรมาทำธุรกิจทุกคนอยากรวยแต่ในขณะเดียวกันเราอยากรวยแต่เราก็ต้องแบ่งปัน เป็นสิ่งอะไรที่ที่แอลมองว่าการให้ คือเขาเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ถูกไหมคะ สิ่งนี้ที่แอลก็ต้องขอบคุณที่แอลมาเจอพี่อ้อมผอ.อ้อมของเรา ท่านเป็นผู้ที่ ศิษย์มีครูท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจรัญซึ่งแอลเองแอลก็ได้ปฏิบัติกรรมฐานกับทางวัดหลวงพ่อจรัญเหมือนกันซึ่งแอลก็ยอมรับว่าแอลก็คือศิษย์หลวงพ่อจรัญแล้วก็แอลก็จะเป็นอะไรที่ ได้รับ สั่งสอนมาว่าการที่เราเกิดมาหนึ่งชีวิต การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ มันไม่ใช่ง่ายและมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เราเกิดมาแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงเราจะทำยังไงที่จะช่วยเหลือและแบ่งปัน กับคนอื่น โดยที่เราทำแล้วเราสบายใจเราทำแล้วเราไม่ได้ให้ใครเดือดร้อนเราทำแล้วเราคิดว่าเราให้แอลก็เลยมองว่าการที่เราเป็นคนยิ่งให้ยิ่งได้ แอลเห็นตัวอย่างผอ.อ้อมคุณเพชร เพชรพันธ์เนาะตอนนี้พี่เขาชื่อเพราะมาก ท่านชับใช้ระบบมาตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองซึ่งระบบหนึ่งสอง มันเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะแอลยอมรับว่าแอลเราโชคดีนะที่มาอยู่เวอร์ชันสามถ้าเรามาตั้งแต่หนึ่งสองเราก็คงต้อง สู้กันอีกเยอะถูกไหมคะพี่อ้อมรับใช้ระบบมาจนถึงวันหนึ่งที่ท่านต้องมีปัญหาเรื่องสายตา ซึ่งแอลก็มองว่าไม่เป็นไรพี่พี่สู้นะ พลังบุญพลังพลังทิพย์พลังธรรมพลังบุญที่พี่มีให้พี่ให้โดยที่พี่ไม่ไม่ได้คิดอะไรพี่ให้โดยที่พี่คิดแค่ว่าว่าไม่เป็นไรยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้เขาพ้นทุกข์ยิ่งให้เขารวยเขาจะรวยกว่าเราไม่เป็นไรเราดีใจเราภูมิใจขอให้เราแค่ได้ให้ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่แอลประทับใจในความที่ พี่เขาเป็นคนเป็นผู้ให้จริงๆนะคะแล้วปัจจุบันนี้ออกแค่ตอบตอบแทน ตอบแทนพระคุณของคำว่าเป็นผู้ให้เขายังไงใช่ไหมคะ ปกติแล้วออกแคสไม่ว่าจะหลับหรือตื่น เราก็จะมีเงินไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่ตอนนี้ออกแคสให้อะไรรู้ไหมคะ เราป่วยออกแคสก็ให้ค่ะ พี่อ้อมไม่ต้องทำอะไรเลย ปัจจุบันนี้พี่อ้อมต้องดูแลสุขภาพดูแลสายตาจะกระทบกระเทือนอะไรมากไม่ได้เพราะอยู่ระหว่างเตรียมการผ่าตัด แต่อานิสงส์ผลบุญที่พี่เป็นผู้ให้ ลูกหลานที่อยู่ข้างล่างทุกคนที่ตื่นรู้ทุกคนที่มั่นใจว่าโอเคของเรานี่ของจริง ของเราไม่ใช่โนเนมของเราคือระดับโลก พลังตรงนั้นน่ะทำให้ไปปลุกคนที่เข้ามาแล้วถอยออกไปตั้งหลัก กลับเข้ามาอีก แล้วทุกคนที่กลับมารู้แล้วว่าออกแคสคือของจริง ทุกคนก็นำเงินเข้ามาลงทุนนำเงินเข้ามาซื้อเหรียญสะสมไว้ รออะไรรู้ไหมคะ รอวันที่เขาตัดเปิด แพลตฟอร์มของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ คืออะไรรู้ไหมคะคนที่ถอยออกไปและกลับเข้ามาตื่นรู้ ทุกคนที่ตื่นรู้ไม่ได้ลงไม่ลงสล็อตหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าก่อนที่เขาจะเขาจะถอยออกไปนะเขาอยู่สล็อตห้ากันแล้ว เมื่อในเมื่อเขาเข้ามาใหม่เนี่ยเขาจะอยู่ไหมคะท่า เขาก็ต้องเอาเงินมาลงหกเจ็ดแปด อานิสงส์ผลบุญตรงนั้นแหละค่ะ เขาถึงเรียกว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ อันเนี้ยแอลก็รู้สึกภูมิใจตรง เข้ามาแล้วองค์กรและทีมเวิร์คของ UBT ทีม สมัครสมานกลมเกลียวเป็นผู้ให้จริงๆ ใครมีอะไรก็แบ่งปันกันมาบ้านคุณสาวมาเรียนรู้มีอะไรก็กินกันมีอะไรก็ติดไม้ติดมือกันเพราะเรารู้ว่าบ้านคุณสาวเป็นศูนย์กลาง ใครมามีข้าวกิน เรามาเราอิ่มท้อง ไม่รู้ล่ะใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามมาที่เนี่ยทุกคนต้องได้กินข้าว แอลขอบคุณข้าวทุกเม็ด น้ำทุกหยดที่แอลได้กินที่บ้านนั้น แอลขอบคุณที่แอลได้เจอทุกๆคน ที่แอลได้เกิดเอ่ยชื่อมา แต่ ยิ่งกว่านั้น แอลต้องขอบคุณ หญิงเหล็กหญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ให้ ท่านเป็นผู้ให้ท่านเป็นผู้ที่เสียสละ ท่านไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ท่านคิดว่าท่านเป็นแม็กไกเวอร์ หรือว่าสาวน้อยมหัศจรรย์แอลก็ยังไม่มั่นใจนะคะ แอลคิดว่าว่า ปัจจุบันนี้ ท่านน่าจะ น่าจะปล่อยวาง ดูแลสุขภาพตัวเองดูแลสุขภาพตาดูแลอะไรหลายๆอย่างเพื่อตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปท่านจะต้องหนักมากกว่านี้อย่าลืมนะคะ แอลเป็นคนที่วอนขอต่อจักรวาลวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าในเมื่อแอลได้เกิดมาหนึ่งชีวิตก่อนที่แอลจะเป็นอะไรไปหรือแอลจะ แอลจะไปไหนหรือไปทำอะไรเพราะทุกคนถึงวันนั้นแน่นอนแต่แค่วันไหนแค่นั้นเอง แอลวอนขอแอลไม่ได้ขอแค่คนในประเทศไทยค่ะแอลวอนขอให้ธุรกิจ Oxcash เติบโตขึ้นมาในโลก เพื่อ นำพามนุษย์ทุกๆคน ที่มีความทุกข์ ความลำบาก มนุษย์ ทุกๆคนในโลกนะคะเพราะว่าธุรกิจของเราระดับโลก เพราะฉะนั้นทุกท่านนึกภาพสิคะว่า เสาหลัก สาวน้อยมหัศจรรย์ของเราเนี่ยจะต้องเหนื่อยอีกมากแค่ไหนคะ ทุกๆท่าน ลองพิจารณาดูนะคะว่าท่านสมควรที่จะ ดูแลสุขภาพท่านไหมคะ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณเป็นอย่างมากขอบคุณที่ได้มีโอกาสได้มีวาสนามารู้จักและมาอยู่ใต้องค์กรของคุณพลอยพรหมโชติคีรีวันค่ะ และปัจจุบันแอลก็บอกได้ตามตรงว่าแอลขออนุญาตท่านนะคะว่า ขอเป็นผู้ดูแล ดูแลสายตาท่าน ดูแลสุขภาพท่านเพราะท่านชอบลืมดูแลตัวเอง ท่านชอบไม่รักตัวเองท่านชอบลืมทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองเพราะท่านให้คนอื่นไปซะหมดแล้ว เลยขออนุญาตท่านว่า ต่อไปนี้นะคะแอลจะขออนุญาตนะคะขอเป็นคุณหมอค่ะไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนเวลาใดแอลจะเข้าสำรวจทุกห้องนะคะ TikTok แอลอนุญาตให้ดูได้ไม่เกินห้าทุ่ม เผอิญมีวันหนึ่งท่านนอนและท่านก็เปิดเพลิน แอลก็พิมพ์เข้าไปจิกเลยค่ะทำอะไรอยู่ทำไมไม่นอนกลับก็ดึก นอนได้แล้วนะคะหยอดตาด้วย ถ้าต่อไปยังเป็นอย่างนี้สิ่งเดียวที่แอลจะทำก็คือจากที่ให้หยอดแค่วันละสองครั้งท่านจะต้องถูกหยอดทุกสองชั่วโมงสองครั้งเพราะฉะนั้นก็ให้เลือกเอาว่าจะรักตัวเองหรือว่ารักองค์กรก่อนที่จะรักองค์กรท่านต้องดูแลและรักตัวเองให้เป็นก่อนรักษาสุขภาพตัวเองเพราะท่านน่ะคือผู้ที่ให้ที่ยิ่งใหญ่และที่สำคัญต่อไปเนี้ยท่านน่ะต้องให้คนทั้งโลกนะคะท่านไม่ได้ให้เฉพาะพวกเรา อันนี้คือสิ่งที่แอลประทับใจและแอลก็คิดว่าแอลมาไม่ผิดเลือกไม่ผิดที่แอลเข้ามาในธุรกิจของ Oxcash UBT Team แอลเลือกทีมไม่ผิดเพราะอะไรรู้ไหมคะ แอลถือว่าตรงนี้ถ้าศีลไม่เสมอกันไม่มีใครนะที่จะเข้ามาได้ง่ายๆทุกคนคือทุกคนมี ทุกศาสนา เพราะทุกศาสนาถอนสอนให้เราเป็นคนดี เพราะฉะนั้นในธุรกิจของเราเนี่ยเราถือว่าเราโชคดี เราได้มาอยู่ในยุคของพระศรีอานแล้วนะคะ ถ้าทุกท่านได้ฟังว่าต่อไปจะเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตรเป็นยุคของพระศรีอาน ทุกท่านต้องรู้สิคะว่ายุคของพระศรีอานคืออะไรเมื่อก่อนแอลคิดว่ายุคของพระศรีอานก็คือยุคของเด็ก เจเนอเรชั่นที่เท่าไหร่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นต้นไปอะที่เกิดมาใหม่ ชุดนี้ก็คือชุดที่ว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วพ่อแม่ทำไว้ให้หมดแล้ว ถูกไหมคะแต่เปล่านะคะ ก็ยังไม่ใช่ ยุคพระศรีอานก็คือยุคเรานี่แหละค่ะ เราโชคดีแค่ไหนคะ ที่เราอ่ะ เป็นเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา เป็นชาวบ้านที่ไม่รู้อะไรเลย เป็นมนุษย์ธรรมดาทุกๆคน แต่วันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วเราเป็นเจ้าของธนาคาร แล้วเราเป็นเจ้าของธนาคารที่ไม่มีใครมาบอกว่าคุณต้องตื่นเวลานั้นเวลานี้เวลา เท่าไหร่ไม่มีตัว ตัวกลางไม่มีตัวกินไม่มีตัวโกงแล้วที่สำคัญนะคะ เราคือเจ้าของธนาคารเราอยากรวยมากรวยน้อยเราก็เปิดเข้าไปสิคะธนาคาร ซึ่งเขามีอยู่แล้วว่าเขาให้แค่สิบห้าธนาคาร ถามจริงๆเถอะค่ะแค่สองถึงแค่หนึ่งถึง ถึงสิบเนี่ยคุณยังไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บตรงไหนเลย คุณยังไม่รู้จะเอาเหรียญไปเก็บตรงไหนเลย ทุกคนตอนนี้อภิมหาเศรษฐีทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบหกท่านนะคะในปัจจุบันที่ได้รับฟังอยู่ ท่านให้รู้ไว้เลยนะว่าปัจจุบันทุกท่านคืออภิมหาเศรษฐีคือเจ้าสัวคือเจ้าของธนาคารแล้วธนาคารของเราเป็นธนาคารอัจฉริยะ ยิ่งกว่ากระเป๋าโดเรมอนเลยนะคะ แล้วเราคิดดูซิว่ายุคภาษีอานที่เราจะเข้าไปถึงเราผ่านโควิดกันมาทุกคนน่ะเจ็บช้ำแค่ไหนทุกคนบาดเจ็บแค่ไหน โควิดที่มาเนี่ยเขาบอกว่าเขามาล้างโลกล้างจริงๆค่ะ ก็คือล้างโลกจากคนที่รวยให้จน แล้วก็ล้างโลกจากคนที่จนให้มีพลังที่จะฮึดขึ้นอยากมาเป็นคนรวย เพราะเขาต้องการสร้างให้คนน่ะอยู่ในระดับระดับเดียวกันทั้งหมด ยกเว้นเจ้าสัวที่เขาไปซื้อเหรียญบิตคอยไว้นะคะ อันนั้นเราไม่ไปเปรียบเทียบกับเขา เพราะถือว่าบุญวาสนาเขามันมาก่อนเรา แต่อย่าลืมนะคะของเราธนาคารเราเราอยู่ในมือ เราจัดการบริหารเอง เราดูแลเอง ในขณะเดียวกัน เรามีทีม ยู บี ที ทีม ซึ่ง ยู บี ที ทีม ไม่ได้เราไม่ได้มีใครจ้าง ทุกคนคือ ทุกคนคือร่วมองค์กรเดียวกัน เริ่มจากสล็อตหนึ่ง สอง สามมาเหมือนกัน มาเรียนรู้และศึกษาเข้าใจและแบ่งปัน คุณโชคดีแค่ไหนคะ ที่คุณไม่ต้องมานั่งเสียตังค์ คุณโชคดีแค่ไหน ที่คุณไม่ได้อาหารสมอง คุณโชคดีแค่ไหน ที่คุณได้เกิดมาในยุคที่มีธนาคารเป็นของตัวเอง ในยุคที่คุณแบบ เข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตร ซึ่ง ต่อไป เราก็จะมีธนาคาร ธนาคารของเราก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้ทั่วโลก เราไม่ต้องไปนั่งกังวลใจว่าเราจะต้องมาแลกตะกุลสกุลนี้มีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่เท่านู้นเท่านี้ ไม่ค่ะ เราจะมีอิสระในการใช้เงิน เราจะมีอิสระทุกๆอย่างในชีวิตของเรา เราคิดอะไร เราใฝ่ฝันอะไร คุณใส่ลงไปให้เต็มที่ เหมือนแอลคนหนึ่งที่แอลประกาศตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งแอลเกิดในลูกในภาคอีสาน ซึ่งเป็นลูกคนเล็ก แล้วก็เป็นคนที่สบายที่สุด ในโลกอะแอลบอกได้ตามตรงว่าแอลเป็นคนที่สบายที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะ ตั้งแต่แอลจำความได้ แอลจะโฟกัสกับตัวเอง แอลจะจินตนาการเพ้อฝันไปเลยว่า แอลจะต้องเป็นอย่างนี้นะ แอลจะต้องอย่างนี้นะ อะไรก็ได้ที่แอลไม่ลำบาก คือแอลจะใส่ตรงนี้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 ลงมา จนวันหนึ่งที่แอลต้องค้นหาตัวเองให้เจอ แล้วในระหว่างที่แอลค้นหาตัวเองให้เจอ แอลก็เจอหลายๆอย่างหลายๆอย่างหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แอลขอบคุณนะคะ ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของแอล ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นดีหรือไม่ดี แอลขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกสิ่ง ที่เข้ามาพัฒนาจิตใจของแอลให้แอลเข้มแข็งได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ขอบคุณที่แอลเปิด สมอง เปิดจิตเปิดใจ เปิดทุกอย่าง แอลรู้แล้วตอนนี้ ว่าการที่แอลเข้ามาตรงนี้ ที่ โค้ชครูทุกท่านบอกว่าเข้ามาแล้วรักให้หมดใจอ่ะเป็นยังไง แอลบอกได้ตามตรงค่ะ แอลรักหมดใจแล้วค่ะ แล้วแอลก็เปิดตัวเองแล้วค่ะว่า แอลไม่ได้รักเฉพาะ ตัวเองนะที่หมดใจแอลอยากให้มนุษย์โลกทุกท่านและทุกๆท่านที่อยู่ใน UBT ทีมตื่นรู้แล้วก็เข้ามาตรงนี้กันนะคะเข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้ให้เรารู้ว่าการเป็นเศรษฐีเป็นยังไงการใช้เงินที่ใช้อย่างอิสระใช้อย่างที่สบายใจใช้อย่างที่เราไม่ต้องคิดมากอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ได้ เพราะว่าธุรกิจของเราเราทำแล้วเสร็จเราไม่มีรักษายอดเราไม่มีตัวกินตัวกลางตัวโกงอะไรทั้งนั้นเพราะมันคือธุรกิจของเราทุกคนมีสิบสองวลีที่เป็นเอ่อ เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรโค้ดเป็นเป็นเอ่อ ตัวที่ค้ำประกันเราได้ว่าว่าเราเนี่ยคือเจ้าของจริงๆนะ ใครก็ไม่สามารถเอาไปจากเราได้ แล้วก็ที่สำคัญเราสามารถตรวจสอบตัวเราได้ ว่าทุกทุกอย่างที่เข้ามานะมาจากไหนไปไหน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นในระบบนี้มีทุกอย่างให้คุณค่ะคุณอยากได้อะไร คุณอยากเจออะไร แค่คุณเปิดใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ เพิ่มอยากสมองให้กับตัวเองแล้วเปิดใจเข้ามาอย่าง อย่างที่ไม่มีเงื่อนไขคุณเข้ามาเพื่อที่คุณจะเรียนรู้
ขอ ขออนุญาตท่านเอ๋วครับ
ค่ะ
ขออนุญาตท่านเอ๋วเวลาอีกสักหนึ่งนาทีนะครับผม
โอเคค่ะก็
ครับ
เท่าเท่ากับแอลขอฝากนะคะขอฝากทุกๆคนนะคะว่าวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ค่ะทุกคน ชวนคนข้างๆของคุณที่อยากเป็นคนรวยนะคะอย่าเป็นคนที่ เปลี่ยนชีวิตตัวเองนะคะเหมือนโปรเจกต์ที่ให้มานะคะ โอ พี พี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ จูงมือคนที่เรารักเข้ามาเลยนะคะเพราะแอลได้ประกาศตัวออกไปแล้วว่า ยี่สิบ ที่นั่งแอลคิดว่าว่าแอลเกรงใจ พี่พี่แอดนะคะ ถ้าจะไปห้าสิบพี่แอดก็ต้องย้ายห้องอีกเหมือนงวดที่แล้วเพราะฉะนั้นแอล start up ที่ยี่สิบก่อนนะคะค่ะคืนไมค์ค่ะ เอ็ม ซี ค่ะขอบคุณมากค่ะ